อีหล่าขึ้นนั่งเลย ขึ้นไป ขึ้นรถ บ่ต้องย้านเปื้อนดอกเนาะ รถบ่าวคำลุยอยู่แล้ว สายลุย
สายลุย
บ่าวคำเนาะ เบิ่งเด้อ เนาะ เดี๋ยวเขาจะหยุดกล้องไว้ก่อนเนาะ จะถ่ายเป็นกล้องหน้าบัดนี้เนาะ บ่าวคำเนาะ
โดย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นอยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ต่างประเทศ และก็ทั่วโลกที่เข้าใจในภาษาลาวเฮานี่เนาะทุกคนเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้สิทธิ์ขายดีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันนี่คือเก่าทุกคนเอ้ย ก็คือที่ตู้สิทธิ์เคยเว้าว่าจะมาอัปเดตบ้านน้องอ้อม เป็นไปได้ก็อยากมาทุกมื้อเนาะทุกคน เพราะว่าได้รับงานมอบหมายจากผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็จากสาวกึมเพิ่นมอบให้มาเนาะ ให้มาติดตามเรื่องห้องน้ำน้องอ้อมนำหั้นแหละ แล้วก็เรื่องหลังคานำเนาะทุกคนเอ้ย แล้วก็มื้อนี้ก็มีที่ได้มาหาน้องอ้อม ได้ถามเพิ่นเนาะ ข้าวเพิ่นก็เบิดแล้ว ข้าวกินเนาะ แล้วแม่เฒ่าสอนเพิ่นก็ได้ฝากมาให้ทุกคนเอ้ย เอาข้าวมาให้น้องเพิ่นเนาะ ข้าวกับฮำ แต่ว่าข้าวอันอยู่ในรถเนาะ ย้านฝนตก ก็เลยเอาเข้าไว้ในรถ เดี๋ยวเราจั่งให้น้องมาเอาก็ได้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อน ไปถามก่อนว่าห้องน้ำฮอดไสแล้วเนาะ ทุกคน ไปถามนำกันเนาะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนอีกเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนเอ้ย เมื่อคืนนี่ทางบ้านน้องอ้อมนี่ฝนคือสิตกแฮงเติบเนาะทุกคนเอ้ย บ้านตุสิทธิ์ก็ตกอยู่แต่บ่ส่ำนี่เนาะ น้ำบ่ขังส่ำนี่เนาะทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นอยู่เฮือนอยู่เนาะ มื้อนี้ก็น้องอ้อมก็ได้เฮ็ดเวียกแต่เช้า จะได้กินข้าวแล้วบ่เนาะอีหล่าเอ้ย เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปถามเบิ่งนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ สบายดีเนาะ โดยอีหล่า โอ้ย นุ่งเครื่องเปื้อนแบบนี้ โดย สบายดีไหม สบายดีน้องอ้อม เนาะ โอ้ ใครอยู่มื้อนี้อากาศบ่แดดปานใดเนาะ มาเฮ็ดแต่เช้าแท้นี่ พากันกินข้าวเช้าแล้วบ่ อีหล่าได้หยังกินมื้อนี้
ทอดไข่
ทอดไข่
โดย
ทอดไข่กับหยังอะนะ
กับขั่วแมงเม่า
ทอดไข่อันตุสิทธิ์อันเอาน้ำมันให้นะบ่ เอาน้ำมันตัวนั้นบ่ทอดนะ
โดย
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่กินข้าวเช้านี่ แซ่บเนาะ สาวกึมสิมาหาได้มื้อนี้ เจ้าน้อยเพิ่นก็มาได้นี่
บ่ มาแต่เช้าแท้
มาแต่เช้าแล้ว ข่อยคิดฮอดซุมเจ้าเนาะ ฝนตกแฮงบ่คืนนี้ล่ะ
แฮงแท้
จะไปเฮือน นอนเฮือนหลังนั้นอีกบ่ ทุกคนเอ้ย เพิ่นไปลี้นอนเฮือนหลังนั้นเนาะ กอยอันเทคานบ่อีหล่า แล้วบ่เทคานน่ะ
แล้วแล้ว
เจ้ากอเฮ็ดหยังซะตัวนี้
ก่อ
สิก่อบ่บาดนี้
โดย ก่อแอวตัวนั้น ยังสองฝา
โอ้ เพิ่นสิก่อเนาะทุกคนเอ้ย
มาไว้ก่อน
มาน้ำไว้บ่บาดนี้ มันก่อนี่บ่ได้ใส่หินนะบัดนี้เนาะอีหล่าเนาะ
บ่
ใส่แต่ปูนกับทรายเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
เมื่อยบ่มื้อนี้ เมื่อยบ่ เป็นเด็กดีอยู่บ่
โดย
สิมีอยู่บ่รางวัลเด็กดีมื้อนี้เนาะ เหงื่อแตก
ฮ้อนแต่เช้ามื้อ
ฮ้อนแต่เช้ามื้อนี้ติ
โดย
แล้วไวอยู่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เทคานนี่ แกะออกเช้านี่บ่นี่อีหล่า แกะออกแต่มื้อใดอันคานเจ้าเทนะ
แกะมื้อเช้านี้
มันแห้งแล้วบ่
โดย อันปะไว้คืนหนึ่งมันก็แห้งแล้ว
คืนหนึ่งมันก็แห้งแล้ว
โดย
ถ้าอยู่มื้อนี้เนาะ บ่แดดบ่ได้เนาะหล่ะเนาะ
โดย
นั่น เจ้าเฮ็ดแล้วเจ้าอย่าย่อหนักเลยเด้อ เจ้าเฮ็ดเด้อ เบิ่งอันนะ บ่าวสิบอกเนาะ ตุสิบอกเนาะ บัดยันนั้นพู้นแหละเอ้ย ทุกคนเอ้ย เพราะว่ามีอัน FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่า เฮือนอันบ้านน้องอ้อมนั่นอยากฮก บ่แม่นมันต้องฮกเนาะทุกคนเอ้ย เพราะว่ามันยังบ่มีเวลาเมี้ยนเนาะอีหล่าเนาะ เฮือนก็ยังบ่แล้วทุกคนเอ้ย มีแต่ก็จะสิแนะนำน้องอ้อมให้อยู่กับเวลาตอนแลง เวลาแล้วเวียกแล้วหยังก็อยากให้อีหล่าเก็บอันถุงหยอกถุงยางขี้เหงื่อตามเดิ่นเฮานี่เด้อ เก็บนำเนาะ อันน้องอ้อมก็เก็บ น้องอ่อนบ่ น้องอ้ำเนาะ น้องอ้ำก็เก็บซอยเอื้อยเด้อ ตัวนี้มันเบา เจ้าก็เก็บ เก็บนี่ถุงหยอกถุงยางแบบนี้ ตัวใดมันเปื้อน เก็บ เก็บแล้วกองไว้ กองไว้ กองไกลๆ ผู้ทำ ผู้ทางผู้ แล้วก็จูด บาดนี้ บ่แล้วก็จูด หรือว่าบ่แล้ว บ่แล้ว ตุสิทธิ์สิให้เพิ่นอันขุดให้เด้อ เพิ่นขุดบ่อนถิ่มขี้เหงื่อ บ่อนเฮาสิจูดนะ เฮาขุดเป็นขุมไว้ แล้วเทลงหั่น แล้วเฮาถอกลงหั่น แล้วเฮาจูด ເພາະວ່າເພິ່ນແນະນຳມານີ້ ເພາະວ່າເບິ່ງເຮືອນນີ້ ເຮືອນເປື້ອນວ່າ ບັດແລ້ວແຫຼະ ບັດແລ້ວຕູ້ສິດຍັງຊິມາແນະນຳອີກເນາະ. ບັດແລ້ວ ບັດເຮືອນອີ່ຫຼ້າແລ້ວກະ ເຮືອນຫຼັງນັ້ນຄັນບໍ່ມ້າງກະເຮົາຕ້ອງຈັດລະບຽບໃໝ່ ຄອກໄກ່ກະເຮົາຕ້ອງເຮັດໃຫ້ເປັນຄອກບັດນີ້ເນາະ ອີ່ຫຼ້າເນາະ. ເຮົາຕ້ອງອ້ອມໄວ້ ດຽວຕູ້ສິດຊິມາບອກດອກ ແລ້ວຊິມີວິທີດອກ. ຕູ້ສິດລ້ຽງໄກ່ຢູ່ເຮືອນຫຼາຍຢູ່ ເຮັດເປັນຄອກແລະອ້ອມຕາໜ່າງໄວ້ ບໍ່ໃຫ້ມັນເຂົ້າມາໃກ້ເຮືອນເຮົາ ມັນຈັ່ງບໍ່ເປື້ອນ.
ໂດຍ.
ເນາະ ອີ່ຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ເນາະ ເພິ່ນແທກແລ້ວບໍ່ ອັນນີ້ນະ ເພິ່ນແທກໃຫ້ແລ້ວບໍ່ວານນີ້ນະ?
ຍັງ ເພິ່ນຍັງເຮັດວຽກຢູ່ເຮືອນເອື້ອຍແຕຢູ່.
ຍັງບໍ່ແລ້ວຊ້ຳ ອັນແທກໃຫ້ ແທກອັນຫຼັງຄາເດ້.
ຍັງ ເພິ່ນຍັງທັນໄດ້ມາແທກ.
ມື້ໃດເພິ່ນຊິມາແທກ? ໃຊ່ວ່າວານນີ້ຊິມາແທກ.
ບໍ່ຮູ້ນຳເພິ່ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍຄາເຮັດວຽກເນາະ.
ເພິ່ນຍັງບໍ່ແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ. ເພິ່ນຕິດລູກດິ່ງເຮືອນເອື້ອຍແຕຍັງບໍ່ແລ້ວ.
ໂອ້ ໄປ ພາບ່າວໄປເບິ່ງດູ ແລ້ວຫຼືບໍ່ ຂຸມເພິ່ນຂຸດອັນຫ້ອງນ້ຳນະ?
ແລ້ວ
ຝົນຕົກໃສ່ຄືນ.
ແລ້ວຂຸດ ຝົນຕົກໃສ່ບໍ່?
ມີແຕ່ຂຽດ.
ເບິ່ງ ເຈົ້ານັ່ງຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ເຈົ້ານັ່ງພັກຜ່ອນໄດ້ລະເດີ. ດຽວໄປແລ້ວຊິມາເນາະ ຕູ້ສິດຊິມາ ຊິມາບັດຫາເພິ່ນທຳຫຼັງເນາະ. ກະແມ່ນຄວາມ FC ຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າເຮືອນນ້ອງນີ້ກະຊິຮົກແດ່ທຸກຄົນເອີຍ ແຕ່ກະຄອຍບອກເອົາເນາະ ເພາະວ່າເຖິງນ້ອງກະ ເພິ່ນຈະເອີ້ນວ່າໄດ້ເນາະ ບໍ່ມີຜູ້ນຳຄອບຄົວແດ່ເນາະ ກະຄອຍບອກເອົາເນາະທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າແມ່ຜູ້ດຽວກະຈັກບໍ່ຢາກເຮັດວຽກແດ່ ຈັກຢາກເອົາລູກນ້ອຍແດ່ເນາະທຸກຄົນເອີຍ. ແລ້ວກະຄືຊິບໍ່ມີດອກເວລາມາມ້ຽນແບບນີ້ເນາະ ດຽວກະຄອຍແນະນຳໄປເນາະທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວຕູ້ສິດກະຊິຄອຍແນະນຳໄປເນາະ ເພາະວ່າກະແມ່ນຄວາມຢູ່ເນາະ ມັນກະຢາກຮົກຢາກຫຍັງ ແຕ່ວ່າດຽວກະຊິຈັດແຈງໃໝ່ ດຽວຕູ້ສິດຈະຫາວິທີ ຫຼືວ່າຊິຂຸດໃຫ້ເອງກໍໄດ້ດອກ ຄັນມີສຽມຈົກກໍບໍ່ຍາກດອກ ດຽວຕູ້ສິດກັບຕູ້ຄຳຈັດການໃຫ້ເນາະ ສ່ຳອັນຂຸມມາມ້ຽນຂີ້ເຫຍື້ອເນາະ ເວລາເຮົາຂຸດແລ້ວເຮົາເອົາໄວ້ຈູດຂີ້ເຫຍື້ອວ່າຊັ້ນເນາະທຸກຄົນເອີຍ. ໂດຍເນາະ ດຽວຈະພາມາເຈາະເບິ່ງວ່າ ມາເຈາະເບິ່ງອັນຫ້ອງນ້ຳເນາະທຸກຄົນ ເປັນແນວໃດເນາະ. ໂອ້ ເພິ່ນຂຸດມື້ດຽວເລີຍເດ້ນີ້ທຸກຄົນເອີຍເນາະ.
ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່ ຕູ້ສິດຈັ່ງວ່າຢາກມາເລັ່ງມາເບິ່ງນຳທຸກມື້ ຍ້ອນວ່າຄັນວ່າເຮົາເຮັດບໍ່ທັນຟ້າທັນຝົນ ຄັນເຮົາເຮັດ ຄັນຝົນຕົກລົງມາເລື້ອຍໆ ມັນກໍຊິເປັນບວກເປັນຫຍັງ ມັນຊິເຮັດຍາກບາດນີ້ເນາະ. ອັນນັ້ນເຮົາຕ້ອງເລັ່ງເຮັດແຫຼະ ເຮົາເອົາທໍ່ ດຽວຈະໄປເບິ່ງທໍ່ເນາະທຸກຄົນ ເອົາທໍ່ລົງມາໃສ່ ດຽວຈະປະສານງານກັບສາວກຶມວ່າຕອນນີ້ນະເພິ່ນຂຸດແລ້ວແລ້ວ ຂາດແຕ່ເຮົາຊິໄປຊື້ທໍ່ມາໃສ່ເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນໃສ່ທໍ່ໃຫ້ ໃສ່ທໍ່ໃຫ້ແລ້ວເຮົາຖົມບາດນີ້ເນາະ. ໂຕທີ່ເພິ່ນຂຸດມາເຮົາກໍຈະເຮັດປັບເປັນໜ້າດິນເລີຍເນາະ ປັບໃຫ້ມັນພຽງກັນ ແຕ່ເບິ່ງກ່ອນກໍຊິຢ້ານໄດ້ສະແຖວນີ້ແຫຼະລົງ ຫຼືວ່າແນວໃດກໍຈະເອົາດິນເຂົ້າມາຕື່ມບໍ່ ທຸກຄົນເອີຍ ຖ້າເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ບໍລິເວນກໍຈະ ຄືທຸກຄົນຄອມເມັນມາກໍເຂົ້າໃຈເນາະ ກໍຈະເປື້ອນແດ່ ແຕ່ກະມັນຍັງບໍ່ເຂົ້າທີ່ເນາະທຸກຄົນເອີຍ ກໍຂໍເວລາເນາະ ດຽວຈະຄ່ອຍບອກນ້ອງເພິ່ນໄປນຳ ເພາະວ່ານ້ອງອ້ອມກະຊິບໍ່ມີເວລາເນາະ ເພາະວ່າຄືມານີ້ ຕູ້ສິດມາເຫັນ ມາຮອດປຶບກໍເຫັນນ້ອງເຮັດວຽກໂລດທຸກຄົນເອີຍ ສວນດິນສວນຊາຍເນາະ. ເລັ່ງໃຫ້ໂຕນັ້ນມັນແລ້ວກ່ອນດີກວ່າເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວກະຕູ້ສິດກໍໄດ້ບອກແລ້ວວ່າຖ້າວ່າງເນາະ ຖ້າວ່າຫາກນ້ອງວ່າງ ຫຼືວ່າບໍ່ເມື່ອຍ ຕອນແລງມາກະໃຫ້ນ້ອງເຮັດເນາະ ໃຫ້ນ້ອງເກັບນ້ອງມ້ຽນໄປນຳ ຄ່ອຍມ້ຽນຄ່ອຍເກັບໄປນຳ ທຸກຄົນເອີຍເນາະ. ກະບໍ່ຕິ ເພາະວ່ານ້ອງກະຍັງເດັກນ້ອຍຢູ່ ແລ້ວກະແມ່ກະເປັນຜູ້ນຳຄອບຄົວ ກະຂາດຜູ້ນຳຄອບຄົວ ຜູ້ທີ່ເປັນຜູ້ຊາຍວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ກະບໍ່ຕິເນາະ ຄ່ອຍບອກໄປເນາະທຸກຄົນ ຄ່ອຍບອກໄປນຳກັນເນາະ. ມີຫຍັງກໍຄອມເມັນຕູ້ສິດມາເດີ ດຽວຕູ້ສິດຈະແນະນຳໃຫ້ຕື່ມທຸກຄົນເອີຍ. ຕອນນີ້ນີ້ ລຸ່ມບໍ່ ລຸ່ມຫ້ອງນ້ຳເນາະ ຄຸ້ມຫ້ອງນ້ຳນີ້ແມ່ນແລ້ວແລ້ວທຸກຄົນເອີຍເນາະ ແລ້ວແລ້ວ ຖືວ່າແລ້ວແລ້ວ ຖ້າແຕ່ເອົາ ຖ້າແຕ່ຊື້ ເຂົາຮຽກ ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງທຸກຄົນ ຖ້າແຕ່ຊື້ທໍ່ເນາະ ຊື້ທໍ່ລົງມາໃສ່ເນາະທຸກຄົນເອີຍ. ຖ້າແຕ່ຊື້ທໍ່ມາໃສ່ເນາະ. ຫຼິ້ນນ້ຳເນາະທຸກຄົນເອີຍ. ກໍຄືວ່າເນາະ ເພິ່ນຍັງບໍ່ຮູ້ຄວາມເນາະ ບອກຍັງບໍ່ໄດ້ເດັກນ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ນ້ຳປູນ
ເປັນໄຂ້ເດ້ ເປື້ອນໄດ້ ນ້ຳເປື້ອນໄດ້ນະ ບັກຫຼ້າອອກໄວ້ ອົມປູດ ອົມປູດຢູ່ຫັ້ນ. ເພິ່ນ ເພາະວ່າຖ້າອັນເອື້ອຍເພິ່ນ ແມ່ເພິ່ນບອກ ເພິ່ນກໍຊິໃຫ້ເນາະທຸກຄົນເອີຍ. ເພິ່ນຍັງບໍ່ຈັກຄວາມ ກະຢ່າເພິ່ນເນາະ. ຈ້າ ອັນ ເປັນຫຍັງ ປ່ຽນຫຍັງຫັ້ນນະ?
ໃສ່ລໍ້ມາປ່ຽນ ຕີນແຕກ
ແຕກແລ້ວ
ແຕກຊ້ຳ.
ໂອ້ຍ ທຸກຄົນ ຫາກະຊື້ມາແຕກແລ້ວ.
ຊື້ 30 ພັນ 35.
ຊິໄປປ່ຽນຢູ່ໃສບາດນີ້?
ໃນບ້ານ.
ໄປແນວໃດບາດນີ້?
ສຸກໄປ.
ຮະ?
ເອົາລໍ້ສຸກໄປ.
ເບິ່ງ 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 ດຽວຊິພາໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໃຫ້ບ່າວຄຳພາໄປແລ້ວນີ້ເນາະ. ດຽວຍູ້ຂຶ້ນມາໃສ່ລົດນີ້ເນາະ.
ໄປ ພາໄປ ໄປປ່ຽນຢູ່ຮ້ານລຸງແພງ.
ໃສ່ເດ້ບ່າວຄຳ ບາດນີ້ບ່າວຄຳເອີຍ ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີບ່າວຄຳເນາະ. ເພາະວ່າຕອນນີ້ອັນ ຢາງລໍ້ນ້ອງອ້ອມທີ່ຊື້ມາວານນີ້ນັ້ນແຕກ ແລະນ້ອງຈະເຂັນເຂົ້າໄປໃນເມືອງພຸ້ນ ເຂົ້າໄປຈອດ ແລະເຮົາຊິຊ່ອຍນ້ອງໄດ້ບໍ່? ເຮົາຊິເອົາຂຶ້ນລົດເຮົາ ແລ້ວເຮົາກໍພານ້ອງໄປເນາະ.
ໂດຍ
ແລ້ວກໍພານ້ອງກັບມາເນາະ ເພາະວ່າເປັນຫ່ວງນ້ອງແດ່ ໄປກັບອີກຢ່າງກໍຊິເມື່ອຍໄກເຕີບເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັດໃຫ້ຕູ້ຄຳຈັດການເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຍູ້ເອົາມາຂຶ້ນລົດຕູ້ຄຳເລີຍບໍ່?
ເອົາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຍູ້ມາ. ເອົາໄປໃສ່ຢາງໃໝ່ບໍ່?
ໂດຍ ປ່ຽນຢາງໃໝ່ ຢາງມັນແຕກ.
ປະໃຫ້ບ່າວຄຳເຈົ້າເຮັດກໍໄດ້ເນາະ. ໂອ້ ບ່າວຄຳເນາະ ຫຼໍ່ກໍຫຼໍ່ເນາະ ນີ້ເນາະ. ທຸກຄົນໄດ້ຝາກຕິດຕາມບ່າວຄຳເພິ່ນແດ່ເດີເນາະ. ເພາະວ່າເພິ່ນກະຢາກທໍ້ ເພິ່ນວ່າບໍ່ມີຄົນເບິ່ງປານໃດເພິ່ນວ່າ.
ອ່ອນເນາະ.
ອ່ອນເດ້ ມັນແຕກບໍ່? ໃຫ້ຂ້ອຍຊ່ອຍບໍ່?
ໂອ້
ໂອ້ ນ້ອງອ້ອມເກັ່ງອີ່ຫຼີເນາະ. ໂອ້ຍ ຕຸຊິດກັດຄາຖ່າຍ ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນຳແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ. ໃຫ້ນ້ອງອ້ອມຢູ່ນີ້ບໍ່? ມີແຕ່ເຮົາໄປຈອດໃຫ້ບໍ່ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງກັບເຂົ້າມາບໍ່?
ເອົາຈັ່ງຊັ້ນກໍໄດ້ເນາະ ແລ້ວແຕ່.
ເພາະວ່າໃຫ້ນ້ອງອ້ອມຢູ່ເຮັດວຽກ
ເຮັດວຽກ
ຢູ່ນີ້ຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍໄປສອງຄົນເຮົາເນາະ.
ຈອດໃຫ້ເພິ່ນເນາະ.
ຈະຈອດໃຫ້ເພິ່ນ ບັດແລ້ວແລ້ວເຮົາຈັ່ງກັບມາເນາະ.
ໄປ.
ພໍດີໃຫ້ບ່າວຄຳມັນ ບັດກັບມາໃຫ້ບ່າວຄຳເປີດຄລິບເລີຍເນາະ. ໂດຍ. ຖ່າຍເນາະ. ເນາະ ອີຫຼ້າຢູ່ເຮືອນກໍໄດ້ເດີ.
ໂດຍ.
ຢູ່ເຮືອນເບິ່ງນ້ອງເຮັດວຽກກ່ອນ ດຽວນ້າບ່າວມາເງິນບໍ່ໃຫ້ກໍໄດ້ເນາະ ດຽວຈັດການໃຫ້ເນາະ. ຫຼືວ່າແນວໃດເນາະ ບ່າວຄຳ ໃຫ້ນ້ອງອ້ອມໄປນຳບໍ່?
ກະແລ້ວແຕ່ເນາະ ຈັ່ງໃດກໍໄດ້.
ບັດມາກ່ອນເນາະ ຈັ່ງຖ່າຍກໍໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ ກະຖ່າຍໄປນຳກໍໄດ້.
ໃຫ້ນ້ອງໄປນຳເລີຍບໍ່? ໄປຖ່າຍຢູ່ພຸ້ນເລີຍບໍ່?
ໂດຍ.
ເນາະ ໄປເບິ່ງ ໃຫ້ນ້ອງອ້ອມຂຶ້ນມານີ້ເນາະ ມາພີ້ລະ.
บอกคำว่าให้น้องไปนำก็ได้เนาะ เพื่อให้น้องไปเปิดหูเปิดตาเลย อีหล่าขึ้นนั่งเลยขึ้นไป ขึ้นรถไม่ต้องย่านเปื้อนดอก เนาะรถบอกคำลุยอยู่แล้วสายลุย
สายลุย
บอกคำเนาะ เบิ่งเด้อ เนาะเดี๋ยวเขาจะ หยุดกล้องไว้ก่อนเนาะ จะถ่ายเป็น กล้องหน้าบัดนี้เนาะบอกคำเนาะ
โดย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึง สบายดีบอกคำเนาะ
สบายดี
เดี๋ยวพาน้องไปจอด
จอด
เปลี่ยนยางบ่
ยางล้อเนาะ
เบิ่งเสียเดี๋ยวถามความรู้สึกน้องสบายดีล่ะ
สบายดี
เคยขี่อยู่บ่รถนี่
เคย
รถแบบนี้ได้
ขี่นำบ่เตียง
โอ้เตียงพาขี่บ่ เนาะ เทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองบ่
เทื่อที่สาม
เทื่อที่สาม เนาะ เจ้าฮู้อยู่บ่ห้านบ่ห้านจอดอยู่ใช้ห้านจอด ห้านทางเข้ามาน่ะบ่
กลายไปอีก
กลายไปอีกกลายไปทางพุ่นบ่หรือทางพี่ทางเชโนบ่
ทาง
ทางไปเวียงบ่
เออ
โอ้
มันก็บ่ได้ไกล
อีหลายยามมาพี่บ่ต้องอายกล้องดอกเจ้าเป็นดาราเลยเด้เนาะตุคำเว้ย
โดย
ตุคำเพิ่นกะ เพิ่น มีแต่อยากวอนขอเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC ตุชิด ฝากไปติดตามบ่าวคำนำเด้อไปเบิ่งเพิ่นนำแน่เนาะช่องบ่าวคำชัยภูทอง แต่ว่ายอดวิวบ่อยากขึ้นปานใดเพิ่นว่าเดียวตุชิดสิหาวิธีอยู่บางเทื่อให้เพิ่นนั่น ให้เพิ่นเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เนาะพี่น้องเอ้ยหรือว่านั่นใดเนาะให้คอมเมนต์มาหน่อยเด้อ เฮ็ดอะไรให้บ่าวคำมันช่องเพิ่นจะ มียอดวิว มีคนเบิ่งเนาะ
โดย
เพราะว่าผู้ที่ตามเพิ่นน่ะ 2,000 กว่าคนแต่ว่า เพิ่นเอาคลิปได้ลงยอดวิวนี่จะบ่ขึ้นเนาะทุกคนอาจจะประมาณโดนจะขึ้นแต่ทุกคำนี่เริ่มท้อแล้วเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าก็ทุกคำก็อยากมีรายได้ บ่หลายก็พอให้ช่วยเนาะทางน้ำมันหลอกน้ำมันรถเนาะทุกคำเนาะ ก็เดี๋ยวกลับมาหันอ้อมต่อ รถไฟเด้มาเลยเนาะ อันสีดำบ่คำเว้ย
รถวาวลาว
เอาวาลาพาเพลิน
โดย
เอาเนาะ เย็นบ่อีหล่าเย็นบ่
โดย
เย็นเนาะ เจ้าเห็นบ่กระสอบยังสีเขียวๆนะกับกรุ๊บนะ
สอบเขา
สอบเข้าบ่
โดย
ท้าวสอนเจ้าเด้อผากมาให้นะเนาะ ท้าวสอนเจ้าผากมาให้เจ้าเด้อ เข้าเบิดแล้วบ่เข้ากินนะ
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เขาไปซื้อ
วานนี้ก็เข้าไปซื้อ
โดย
ให้เข้าไปซื้ออีหล่ะ
แม่
แม่เพิ่นเข้าไปซื้อเนาะ แต่ว่าก็ขอโทษทุกคนนำเนาะ เพราะว่าตู้สิทธิ์บ่มีไม้กันสั่นทุกคนเลย
โดย
กะสิภาพกะสิงอกแงก แต่ว่าอยากถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศที่พาน้องอ้อมขึ้นมารถนำเนาะ
ฝนก็ตกเนาะ
เพราะว่าฝนก็ตกนี่ เบิ่งทางทุกคนเอ้ย ทางนี่มีแต่น้ำ ตู้คำ ถ้าสิปล่อยให้น้องอ้อมยู้ล้อมาเนาะ ไกลเติบเลยทุกคน ทุกคนลองคำนวณเอาเนาะ เพื่อไปฮอดฮ้านสิดนปานใดทุกคนเอ้ย และน้องอ้อมยู้ต้องได้ยู้ออกไปทางเนาะทุกคน ต้องได้ยู้ออกไปพุ้น ยู้ออกไปว่าจะไกลหรือใกล้ส่ำใด ไปเบิ่งกันเลยเนาะ ก็เลยติดตามไปนำกันทุกคนเอ้ย เนาะ บ่อีหล่า คันนั้นบ่าวบ่พาออกมานี่แม่นเจ้ากะยู้ไปเลยบ่
โดย
โอ้ เนาะ กินอิ่มอยู่บ่ข้าว กินอิ่มอยู่บ่เช้านี่
โดย กินอิ่ม
เนาะ ถ้าสอนเอาข้าวมาฝากดีใจบ่
โดย
ขอบใจเพิ่นไว้ ขอบใจเพิ่น
ขอบใจหลายๆ เด้อ สาวสอน ที่เอาข้าวมาให้ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเด้อ
สาธุเนาะ ขอบใจท้าวสอนนำเนาะ บ่าวคำเนาะ
โดย
เพิ่นก็ฝากข้าวมาให้หลานเพิ่น เพิ่นว่า ถ้าเพิ่นแพงย้อนว่าน้องอ้อมนี่เป็นคนฮู้ คนดุ คนหมั่นเนาะทุกคนเอ้ย มีแต่อีหล่าเฮ็ดแบบนี้ต่อไปเด้ออีหล่าเด้อ แต่อย่าเฮ็ดหนักหลาย อย่าย่อหนักหลายเด้ เจ้าเป็นผู้หญิงเนาะ เจ้าบ่แม่นผู้ชายเนาะ ภาพก็อยากสั่นแน่ บ่าวคำเอ้ย
โดย
บ่าวคำไปฮอดฮ้านเจ้าจั่งถ่ายเนาะ คลิปเจ้าเนาะ
ได้เนาะ
เนาะ ไกลเติบได้ทุกคนเอ้ย คันสิปล่อยให้น้องอ้อมยู้ล้อออกมานี่เนาะ
โดย
ทางก็ยากอีก คุกคิกคุกคิกถนนนะทุกคนเอ้ย เบิ่งจากตู้สิทธิ์ถือกล้องรถเนาะ
โดย
ว่ายุ่งยากส่ำใดเนาะ ฮำกับข้าวปลายได้อีหล่ายังอยู่บ่
ยัง
ข้าวปลายนี่ยังอยู่ดอก ข้าวปลายนี่เนาะ ฮำ เจ้าเกลือเจ้าบ่ต้องแบบว่าย่านมันเบิดเด้อ เกลือสิหลาย แต่ว่าบ่ให้เกลือจนเกินขนาด เกลือให้อิ่มโลด เพราะว่ามันไก่เฮามันจั่งไข่ จั่งไข่หลาย คันเฮาเกลือแบบประหยัดนี่มันสิบ่ไข่ มันสิบ่สมบูรณ์เนาะ เป็ดไก่เฮามันก็จ่อย เวลาเฮากินมันก็บ่แซ่บอีหลาย คันเบิดแล้วบอกเด้อ ถ้าสอนเจ้าฝากมาแล้วเบิดแล้วบอกโลด หากก็ออกมาฮอด หากก็ออกมาฮอดถนนทุกคนเลย หากออกมาฮอดถนน ถนนเขาเอิ้นถนนหลวงบ่ บ่คำ
โดย ทางยางเนาะ
ทางยางหั่นแหละบ้านเฮากะ
ใกล้
พอดี 5 นาทีทุกคน คันว่าน้องอ้อมยู้ออกมานี่ก็สิตกอยู่ประมาณ โย ก็เกือบ 30 นาทีบ่จักว่าเนาะ
โดย
ย่างออกมาเนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะทุกคนเอ้ย ຮອດຮ້ານແລ້ວເນາະ. ດຽວຈະໄຂປະຕູໃຫ້ນ້ອງອ້ອມລົງນຳເນາະ. ດຽວປິດກ້ອງກ່ອນເດີທຸກຄົນເອີຍ. ເນາະທຸກຄົນ ອີຫຼ້າລົງມາເນາະ. ບ່າວຄຳຫຼໍ່ທັງໃຈທັງກາຍອີ່ຫຼີ ບ່າວຄຳນີ້ເນາະທຸກຄົນເອີຍ. ຝາກຕິດຕາມເພື່ອນຕູ້ສິດແດ່ເດີເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນຮຳເນາະທຸກຄົນ ໄອ້ຮຳທີ່ແມ່ເຖົ້າສອນເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ຫຼານເພິ່ນຫັ້ນລະເນາະ. ນີ້ກະຮ້ານເພິ່ນອອກມາຈອດຢາງຫັ້ນເນາະທຸກຄົນ. ກໍໄກເຕີບເດ້ ຄັນຊິຍ່າງມາກັນ ພຸ້ນທຸກຄົນ ພຸ້ນ ທາງທີ່ຕູ້ສິດອອກມາກັບຫຼັງຄາແດງໆ ພຸ້ນທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ຕູ້ສິດຊິໂຊມໃຫ້ເບິ່ງ ໂອ້ ເນາະ ຫຼັງຄາແດງໆ ໂອ້ ທາງອອກນະເນາະ. ກໍເພື່ອນ້ອງອ້ອມຊິຍ່າງມາອີກເນາະ ຖ້າປ່ອຍໃຫ້ຍ່າງອອກມາກໍໄດ້ ໄກຫຼາຍເນາະ. ກະຊິປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເອີຍ. ເປັນໄດບໍ່ຄຳ ໄກເຕີບບໍ່ ເຮົາອອກມານີ້?
ກະໄກຢູ່ເນາະ ຖ້າຍ່າງກະເມື່ອຍຫຼາຍເຕີບຢູ່ດອກເນາະ. ເສັ້ນທາງມັນກະລຳບາກ ຖ້າຝົນຕົກທີ່ກະດິນຊາຍເນາະ ມັນແຈບ ມັນກະ ຖ້າເຂັນລໍ້ຄືນ້ອງກໍຄືຊິງ່າຍ ແຕ່ຖ້າມັນແຫ້ງ ໂອ້ ດິນຊາຍ ທາງເຂົ້າບ້ານນ້ອງກໍຊິອາດເປັນດິນຊາຍ.
ຄັນປ່ອຍຍ່າງມາກີ້ນີ້ຄືຊິດົນເນາະ.
ແມ່ນ ດົນຢູ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງ.
ກໍໄຄແຕ່ໄດ້ບ່າວຄຳເນາະ ທີ່ບ່າວຄຳເພິ່ນໄດ້ລົດເພິ່ນເນາະ ທຸກຄົນເອີຍ. ຂອບໃຈເນາະ ແທນນ້ອງອ້ອມເນາະ ທຸກຄົນເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຄຳເດີ. ໂດຍ ຕູ້ສິດກໍໄດ້ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈເນາະ ແລ້ວກໍໃຫ້ນ້ອງອ້ອມນຳ ທຸກຄົນເອີຍ. ກໍດຽວຄລິບນີ້ຕູ້ສິດຈະຕັດປິດເທົ່ານີ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນຈະດົນເກີນໄປ. ດຽວຈະມີອີກ EP ຕໍ່ໄປ ຈະເຂົ້າພານ້ອງອ້ອມເຂົ້າກັບເຂົ້າບ້ານເນາະ ທຸກຄົນເນາະ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈບ່າວຄຳຫຼາຍໆເດີເນາະ. ຝາກ FC ຕູ້ສິດເນາະ ໄປຕິດຕາມເພື່ອນຂອງຕູ້ສິດແດ່ເນາະ ຄືຕູ້ຄຳແຫຼະ ເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເພິ່ນແດ່ທຸກຄົນເອີຍເນາະ. ກະມັນຢາກທໍ້ນະ ຖ້າວ່າເຮົາໂພສຫຍັງໄປ ບໍ່ມີຮອດຄອມເມັນ ບໍ່ມີຮອດຍອດວິວນີ້ກະທໍ້ເນາະທຸກຄົນ. ຈັ່ງໃດກໍຊ່ອຍເພິ່ນແດ່ເດີ FC ຕູ້ສິດເນາະ ຕູ້ສິດກໍຝາກແດ່. ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ເນາະ ນ້ອງອ້ອມເພິ່ນກໍຢືນເບິ່ງຢູ່ ເພິ່ນຢືນເບິ່ງລໍ້ເພິ່ນຢູ່ເນາະ ເດັກນ້ອຍ.
ເດັກນ້ອຍສ່ຳນີ້ທຸກຄົນເອີຍເນາະ ຄວນຊິເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວກໍຢູ່ກັບໝູ່ເນາະ. ອັນນີ້ໄດ້ເງິນມາເນາະ ໄປປູກະໂລ ໄດ້ເງິນມາ 800,000 ບໍ ຫຼືວ່າລ້ານໜຶ່ງກໍໄດ້ ຖ້າຕູ້ສິດຈຳບໍ່ຜິດ. ແທນທີ່ຈະເອົາເງິນນະໄປຊື້ກິນ ຊື້ເຄື່ອງນຸ່ງໃສ່ຕົວເອງບໍ່ເນາະ ເພິ່ນເລືອກທີ່ຈະຊື້ລໍ້ ແລ້ວກໍຊື້ໄຟໂຊລາເຊວ ເພື່ອໃຫ້ຄວາມສະດວກສະບາຍກັບແມ່ກັບນ້ອງທຸກຄົນເອີຍ. ຊົມເຊີຍເພິ່ນຫຼາຍເນາະ. ຍ້ອນແນວນີ້ແຫຼະ ຕູ້ສິດຈັ່ງເລືອກຈະແບ່ງປັນ ແລ້ວກໍຊ່ອຍນ້ອງອ້ອມນີ້ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ທາງອື່ນວ່າກັນຕາມຫຼັງເນາະ ກໍຈະໄປຢູ່ທາງອື່ນນຳກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າຫຼັກໆກໍຈະມາເບິ່ງນ້ອງ ຄອບຄົວນ້ອງອ້ອມນີ້ກ່ອນທຸກຄົນເນາະ. ສຸດທ້າຍທ້າຍສຸດເນາະທຸກຄົນເອີຍ ກະຕູ້ສິດກະຢາກຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຕູ້ສິດແດ່ເດີ ແລ້ວກະນ້ອງອ້ອມນຳເນາະທຸກຄົນເອີຍ. ເພື່ອໃຫ້ຕູ້ສິດມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ ກໍຢາກຝາກໃຫ້ເບິ່ງແລ້ວບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາໃຫ້ຕູ້ສິດແດ່ ແລ້ວກະກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ຕູ້ສິດແດ່ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຕູ້ສິດເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປທຸກຄົນເອີຍເນາະ. ແລ້ວກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ ຕູ້ສິດກໍບໍ່ມີຫຍັງໃຫ້ ນອກຈາກຄຳອວຍພອນໃຫ້ FC ຂອງຕູ້ສິດທຸກຄົນມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ ມີຄວາມສຸກຫຼາຍໆເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວໄປເຈີກັນອີກ EP ຕໍ່ໄປຢູ່ບ້ານນ້ອງອ້ອມເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຂອບໃຈອາກາດເນາະ ກະອາກາດດີເຢັນທຸກຄົນເອີຍ ກະຄຶ້ມແຕ່ກໍບໍ່ມີຝົນເນາະ ພໍດີເຢັນ. ກະໄດ້ນຸ່ງເຄື່ອງແບບສະບາຍໆແດ່ມື້ນີ້ທຸກຄົນ. ສຸດທ້າຍທ້າຍສຸດ ຕູ້ສິດກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.